ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์ครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอนะครับ Harley Davidson forty-eight ครับ คันนี้ ไปดูสภาพโดยรอบกันครับ คันนี้ รถ เป็นปี สิบเก้า นะครับโฉมปี สิบเก้า แต่ในเล่มจะเป็นคศสิบแปด แต่จด สิบเก้า แต่เป็นโมเดลรถปี สิบเก้า นะครับ รหัสรถเป็น เอ็ม แอล วาย แล้วนะครับ รหัสเลขเฟรมนะครับ เอ็ม แอล วาย เป็นประกอบ ไทยตัวแรกครับผม ให้ดูสภาพโดยรอบนะครับ เดี๋ยวให้กล้องแพนครับ คันนี้จะเป็น ได้ลวดลายของล้อแม็กนะครับ ความสวยงาม นะครับ ของแต่งก็มีนะครับ ของแต่ง ก็หลักๆก็จะเป็นพวกท่อนะครับ ท่อ Vance and Hines นะครับ ท่อ Vance and Hines ช็อตๆนะครับ ท่อยอดนิยมนะครับ แล้วก็จะมีกองนะครับ กองแต่งนะครับ แล้วก็คันนี้เจ้าของเก่าแจ้งว่าจูนจูนมาเรียบร้อยนะครับ เป็นสเต็ปท่อกองกล่องนะครับ กอง Screaming นะครับผม แล้วก็สภาพโดยรอบนะครับนะครับ แล้วก็มีฝาถังนะครับ ฝาถังโรเลนแซนครับ ฝาถังน้ำมันโรเลนแซนครับ แล้วก็มีแฮนด์แต่งนะครับ เป็น handlebar ยกสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวยกถังนะครับ ยกถังขึ้นมาให้ถังน้ำมันยกขึ้นสูงขึ้นนะครับ ให้เข้ากับแฮนด์นะครับ รูปทรงแฮนด์ ครับผมก็จะมีด้านหน้าก็จะมีที่ครอบไฟหน้าครับ ครอบโช้ค ยางครอบโช้คนะครับทำให้ ด้านหน้าดูเต็มขึ้นนะครับ ให้ดูมีความ ดุดันขึ้นมาครับผม ก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอก อกล่างนะครับ อกล่างแต่งครับ แล้วก็จะเป็นฝานะครับ ฝา ด้านเครื่องข้างด้านข้างนี่นะครับ เป็นแต่งนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับ เป็นชุดป้ายทะเบียนนะครับ พับได้ครับ มีไฟสองป้ายทะเบียน นะครับ เบาะแต่งครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อ่าคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมานะครับ อันนี้มีกุญแจ keyless ให้นะครับ หนึ่งชุดหนึ่งดอกครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียงหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลครับ สภาพสวยครับคันนี้การันตีสภาพสวยมากครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ ยางยังเหลือๆนะครับ ยางยังใช้ได้ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับ เสียงเครื่องมีเอกลักษณ์มากนะครับ เสียงเครื่อง อ่าเดินเบาแบบดับไม่ดับดับไม่ดับเงี้ยนะครับ ถ้า เอกลักษณ์ของฮาร์เลย์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขับขี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตัวนี้มี เอ บี เอส นะครับ มี เอ บี เอส ให้นะครับ จากโรงงานครับ เสียงเร้าใจมากครับท่อแวนไฮ นะครับ ไหนฟังอีกรอบครับ รถดีมากครับคันนี้ ขับ รู้สึกว่ามันมากครับแฮนด์บาร์ไม่เมื่อยมากครับขี่ได้โอเคเลยครับผม นะครับ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ แต่นะครับ ระบบต่างๆใช้ได้ปกติครับ โอเคครับผม ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับผม ครับคันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจเกิดติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ